สวัสดีครับ นี่คือสกายนะครับผม เป็นพรีเซนเตอร์ของเจลของเราครับยี่ห้อหนึ่งเขากำลังจะสอนวิธีการเซ็ตผมแบบ หล่อนะครับผมโดยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ นะครับในการเซ็ตผมครั้งนี้ นี่คือเขาใช้มาแล้วนิดนึงนะครับสกายข้างนั้นดิ โอ้โหเดี๋ยวเขาจะสอนนะครับวิธีใช้กันยังไงสกายขอมือหน่อย แป๊บนึงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้ว
บีบลงงี้โอเคครับผม
ทำไมไม่
นี่นะครับ มิสทีนไวท์สปา เซ็ตผมทนนานนะครับ คุณสมบัติบำรุงเส้นผมนะครับไม่ให้ผมแตกปลาย แล้วก็ผมของท่านจะสลวยสวยงาม นี่ครับวิธีการยังไงครับสกายรูปอย่างนี้แล้วก็เซ็ต มุมนี้ณเดชน์ครับณเดชน์พุกิมิยะ ดูข้างหลังนะครับ
เดี๋ยวนะเด็กมันต้องมาแบบ
มาริโอเมาเลอร์ ฝั่งนี้ หมากปริน สุดยอดนะครับ เป็นบุคคลที่หล่อที่สุดนะครับเซ็ตผมด้วยมิสทีนไวท์สปา เขาเป็นคนเดียวในโลกจริงๆสกาย คนแบบนี้ก็มีในโลกนะครับฉายาเขา บุคคลที่หล่อที่สุดในห้างสรรพสินค้าโรบินสันสาขาพระราม 9ของเรา อ่ะ หล่อหรือยังสกายทาแป้งก่อนครับเขาจะทาแป้งด้วยเดอร์มิสนะครับผม
เดี๋ยว
นี่ครับเดอร์มิสเดอร์มิส เซ็ตผมเสร็จเซ็ตผมเสร็จนะครับนี่คือ เซ็ตผมเขามิสทีนไวท์สปานะครับบำรุงเส้นผมบำรุงหนังศีรษะไม่มีรังแคพิสูจน์ได้ 100% นะครับมิสทีนไวท์สปาต่อไปเซ็ตผมทาแป้งครับ
เดี๋ยว
แป้งนี้ครับ
พอ
โอเคแป้งนี้ทาแล้วจะหล่อสกายแลบ คนแบบนี้ก็มีในโลก เป็นบุคคลที่หล่อที่สุดนะครับคือเขามั่นใจ ถามว่าใครเป็นคนบอกว่าหล่อเขาบอกว่าตัวเอง บุคคลที่ไม่อายและบุคคลที่
อายุ
ตายได้ทุกที่นะครับสกายแลบของเรามิสกายแลบมิสทีนไวท์สปาสกายแลบอย่าลืมนะครับสกายแลบ คนแบบนี้ก็มีในโลก สกายโพสหล่อหน่อย โอ้โหครับบุคคลที่หล่อที่สุด เซ็ตผมด้วยมิสทีนไวท์สปาอย่าลืมนะครับคุณหนูคุณน้องลองใช้กันได้ไม่สงวนลิขสิทธิ์มิสทีนไวท์สปาสกายนั่นแหละครับทรงผมหล่อได้เพราะ มิสทีน ไวท์สปาว้าว ขอบคุณนะครับให้เสียงภาษาไทยโดยจอร์ซี่